นี่นะ เอาเล็บข่วนได้ ได้ยินเสียงไหม นะไม่มีรอยเห็นไหม สเปรย์พ่นยางดำไม่ต้องเช็ดไม่เลอะมือสนใจทักไลน์มาได้เลยครับ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสนะครับงงละสิวันนี้อยู่อยู่ในไหนอีกแล้วเนี่ย ผมอยู่บนรถ All New D-Max นะครับของอาผมเอง วันนี้จะมา ถ่ายพรมในรถ พรมแบบอะไรอะ หก ดี เจ็ด ดี อะไรเงี้ย คือเขาจะมี ห้า ดี หก ดี เจ็ด ดี เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ห้า ดี เป็นยังไง หก ดี เป็นยังไง เจ็ด ดี เป็นไงคันเนี้ย จริงๆมันเป็นหก หก ดี นะตัวพรมอ่ะแล้วมันมีไวนิลปูพื้นข้างบนอีกชั้นหนึ่งเขาเลยเรียกเป็น เจ็ด ดี นะงงงกันน่าดูเหมือนกันตอนแรกๆโอเคครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาแนะนำอะไรกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทั้งบน YouTube นะครับแล้วก็ ใน Facebook นะครับตอนนี้ผม โพสต์วิดีโอบนเพจ Facebook ด้วยให้มันกระจายกระจายกันไปนะครับจะได้เผื่อบางท่านดูผ่าน YouTube บ้างบางท่านดูผ่าน Facebook บ้างอย่างเงี้ยครับช่วยกันอุดหนุนเนาะแล้วก็ฝากยาพ่นยางดำนะครับสเปรย์สเปรย์เคลือบยางนะครับจะมีคลิปหนึ่งที่ผมทำไว้นะ ฉีดแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับไปครับเดี๋ยวผมจะพามาดูพรมกันนะว่าพรมเป็นยังไงนะ อันนี้นะครับ เขาเรียกเขาเรียก เจ็ด ดี นะ เพราะว่าเขาจะมี ไวนิลชิ้นนี้ด้วยไวนิลชิ้นนี้เรียกกุชชี่นะนี่แกะได้ พรม เจ็ด ดี เขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะเป็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมอันนี้ให้ดู เขาจะเป็นแบบเนี้ย เขาจะเป็นพรมอย่างเงี้ยหนาๆเงี้ย แล้วก็จะมีขอบ เห็นไหมแล้วก็พับขึ้นอ่ะอันนี้เขาเรียกเขาเรียกพรม หก ดี พอพอมันมีไอแผ่นนี้มาใส่เพิ่ม มันก็กลายเป็น เจ็ด ดี นี่ แค่นี้ อ่าฮะเนี่ยพอมีพรมอันนี้เพิ่มก็กลายเป็น เจ็ด ดี ละ ข้อดีของรุ่นพรมแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมี มาปิดหมดเลยข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเนี้ยชิ้นเนี้ยปิดปิดตรงที่มันเป็นไอ้นี่หมดเลยเนี่ย เห็นปะ เดี๋ยวผมเอาพรม หก ดี พรม ห้า ดี ในรถในในในบ้านให้ดูนะอันนี้มาอธิบายกันประมาณนี้นะครับก็ พรมเนี่ย มันมีหลายราคานะ คือบางเจ้าเห็นของผมแพงก็บอกโหทำไมแพงแต่ว่ายังไม่ได้ดูหน้างานนะเดี๋ยวผมไม่วัดให้ดูนะว่ามันหนาแค่ไหนผมมีพรมตัวอย่างอยู่ในบ้านอยู่นะครับ มาเดี๋ยวผม พาไปดูพรม ห้า ดี ดีกว่า ห้า ดี เป็นยังไงเนาะอ่าฮะส่วนใครสนใจนะครับอยากจะได้พรมสวยๆอย่างเงี้ยมีลายเยอะนะเดี๋ยวผมให้ดูลายในบ้านลายเพียบเลยเดี๋ยวเอารูปที่เคยถ่าย กับรถคันที่เคยใส่ไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะ สนนราคานะครับก็ สามพัน หน่อยๆ มาเรามาดูพรม ห้า ดี กันนะครับ จะเป็นตัวนี้นะ เห็นไหมต่างจากตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวเมื่อกี้เขาจะแบบว่าเป็นเย็บเย็บแล้วก็พับได้นะ อันนี้เขาจะเป็นแบบปั๊มมาเลย นี่ ปั๊มเป็นฐานเลย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ Revo หรือยังไงเนี่ย เนี่ยเขาจะปั๊มพอดีมาเลย อันนี้ฝั่งคนขับ นะมันจะมีพักเท้าอยู่เนี่ย ไหนๆเราก็มาเจอคุยกันเรื่องพรมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูพรมแล้วกัน ที่ผมมีขายอยู่นะ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นพรมงานเดียวกับพรมตรงรุ่นในรถอ่ะ ที่ที่เมื่อสักครู่นี้ผมให้ดูนะ แต่ว่าเขาทำมาเป็นพรมพรมแบบใส่รถอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แบบสำหรับบางรุ่นที่มัน ไม่มีพรมตรงรุ่นนะนะ นี่ เป็นประมาณนี้ ในชุดนี้ในชุดนี้มีห้าชิ้นนะครับ มีหน้าสองหลังสามทั้งหมดห้าชิ้น เอ้ย โทษทีสี่ชิ้นมั้ง เดี๋ยวผมแกะดูก่อน หยิบออกมาแล้วแกะดูเลย ฮึบ อ่าใช่ใช่มีห้าชิ้นนี่ มีชิ้นเล็กเนี่ย เนี่ย อันนี้ชิ้นพาดกลางนะ แล้วก็จะมี ชิ้นหลังอีกสองชิ้น ผมหยิบให้ดูแล้วกัน เนี่ย อันนี้ชิ้นหลัง เนี่ย อันนี้สามอยู่ในนี้อีกสอง นะ แล้วก็ ที่ใช้ที่ใช้แบบเนี้ย เมื่อก่อนผมจะใช้พรมแบบนี้ซะเยอะ อันนี้เป็นไวนิลนะครับ ดักฝุ่นดีนะ เนี่ย เป็นใยๆเงี้ย ดักฝุ่นดี เนี่ยมีสีแดง สีไข่ไก่ สีควันบุหรี่เนี่ย สีเทา ถามว่าอย่างนี้มันดียังไง ไอ้พรมแบบเนี้ย เวลาขี้ฝุ่นมันเข้าอ่ะ มันจะไม่ฟุ้ง มันจะไม่ค่อยเข้าตู้แอร์นะ มันจะอยู่ในนี้แหละ แต่ว่าวิธีการทำความสะอาดเราก็เหนื่อยหน่อย เพราะต้องรอมันแห้ง แต่ผมส่วนตัวผมก็ชอบใช้แบบนี้นะ เหมือนบนรถอ่ะ บนรถที่มันมีไอ้ เจ็ด ดี อ่ะ ที่มันมีไวนิล ไวนิลก็ทำงานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถาดข้างล่างมันก็จะกันน้ำด้วย น้ำมันจะวิ่งอยู่ในถาดนั่นแหละ ทีนี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง เอาดึงลงก่อน ดึงลงก่อน นี่ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง เขาจะฮิตพรมอย่างนี้กัน เขาเรียกพรมซิ่ง ลายหมากรุก มีหลายสีเลย ขายแทบไม่ทันเลย แต่ช่วงนี้ก็ ความนิยมก็ซาลงนะครับ แต่ก็ยังมีขายอยู่นะ เผื่อใครอยากได้ เป็นผ้านะ นี่เป็นผ้า นี่เป็นผ้า เห็นนะ เป็นขุยๆ สวยดี ใส่แล้วต้องไอ้พรมพวกเนี้ย ใส่แล้วอาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อย ถ้ามันเลอะเลอะดำๆมันก็จะไม่สวยนะ แล้วก็ที่ขาย ขายได้ประจำประจำเลยก็คือข้างล่างเนี่ยครับ เป็นเป็นถาดยาง ถาดยางก็อย่างที่บอกครับ น้ำก็จะอยู่ในนี้แหละ แต่ว่าขี้ฟงขี้ฝุ่นก็อยู่ในนี้มันจะไม่เกาะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ อยู่ที่งานงานประเภทประเภทงานที่เราใช้ก็คือ อย่างสมมุติว่า คุณเป็น รถแบบว่าอะไรอะใช้คำว่าอะไรดี รถก่อสร้างอะรถแบบว่าที่ทำงานก่อสร้างอะที่มันจะมีฝุ่นมีอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยเหยียบทรายเหยียบดินขึ้นมาก็แนะนำเป็นถาดยางอย่างนี้ก็ดีนะแต่ว่าล้างบ่อยๆหน่อย คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเอาไวนิลไปใช้เนี่ยรับประกันเลยเละแน่ๆ คุณก็ต้องล้างบ่อยๆหน่อย ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูไอ้พรม ที่ผมเคยขายไปนะผมมีถ่ายรูปไว้อยู่เดี๋ยวผมไปดึงผมไปเอารูปมาให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะใส่กับรถรุ่นไหนแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยนะครับว่าไอ้ หก ดี เจ็ด ดี เนี่ยมันจะมีลายแบบไหนบ้างนะ หลังจากที่ผมพาไปดูพรมมาแล้วนะทั้ง ห้า ดี หก ดี หรือพรมอะไรที่เรามีขายนะครับตอนนี้ผมมีตัวอย่างพรมนะครับเขาทิ้งไว้ผมชิ้นหนึ่งนะเป็นชิ้นนี้ ดูดูความหนาของงานนะครับดูดูดูเห็นไหม นี่ผมเอาเวอร์เนียร์วัดให้ดูนะว่ามันหนาแค่ไหนนะ นี่นะ สิบเซนอ่ะ หนึ่งเซนเนี่ยไม่ใช่สิบเซนสิบมิลหนึ่งเซนเนี่ย อ่าหนึ่งเซน ดูค่าดูค่า แล้วก็ของผมนะ นี่นะเอาเล็บข่วนได้ ได้ยินเสียงไหม นะไม่มีรอยเห็นไหม แต่คัตเตอร์เข้านะอย่าเอาคัตเตอร์ขูดนะคัตเตอร์มันคม เล็บเราเราเล็บจิกจิกขูดขูดเนี่ยไม่หลุด เนี่ยของที่ผมขายราคาไม่เหมือนในท้องตลาดนะครับในราคา ไม่ใช่ว่าพันเก้าเก้าสิบอะไรอย่างนี้ไม่ได้ขายอย่างนั้นนะของผมชุดหนึ่งประมาณสามพันนะครับเป็นรถ กระบะกระบะแคปกระบะสี่ประตูอะไรเงี้ยชุดหนึ่งประมาณสามพันนะถ้าเป็น พวก Honda Jazz ที่มีด้านหลังอะไรก็อาจจะ สี่พัน กว่าส่วนอันนี้นะครับเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างงานตัวอย่างหนังเขาเรียกตัวอย่างหนัง มีลายประมาณอย่างนี้นี่นี่ให้ดูนี่ นี่เห็นไหม ลาย เนี่ย วี ไอ พี นี่ วี ไอ พี นี่นะ เยอะอยู่ นะแล้วก็จะมีแบบเป็น แต่ส่วนมากเขาจะนิยมอย่างนี้กันมากกว่าเนี่ยเป็นลายแบบเนี้ย เนี่ย อันเนี้ยขายดี อันเนี้ยอันเนี้ยมาบ่อยมันดูหรูดูหรูดี นะ ก็ประมาณนี้ครับที่จะมาคุยกับเพื่อนๆนะก็ คือไปเห็นมาเยอะอะไปเห็นในในเน็ตมาเยอะแล้วแบบว่าราคามันถูกกว่าอะไรเงี้ยลูกค้าบางคนถามราคาผมแล้วบอกว่าทำไมมันแพงจังต้องดูที่หน้างานด้วยนะครับว่าไองานของผมมาเป็นแบบไหนนะ แต่จะบอกเฮ้ย แพงเหลือเกินช่างนัดขายของแพงว่ะงานมันก็คนละประเภทกันนะครับต้นทุนผมมาผมยังไม่ได้ราคานั้นเลยอ่ะยังไม่ได้ราคาที่เขาขายเลยดีกว่าเอางี้ดีกว่า เกรดงานมันมีหลายเกรดนะครับ ผมเลือกเกรดแบบพรีเมียมอ่ะ พูดคำว่าพรีเมียมได้เลยอ่ะ งานแบบเนี้ย ต้องมาเห็นงานแล้วจะรู้ ลูกค้าผมก็หลายเจ้าแล้วนะทักทักมาถามแล้วก็แบบไม่เอา เดี๋ยวพอมาเห็นงานจริงแล้วก็สั่งนะ ตัวคลิปนี้ประมาณนี้ครับ มาให้ดูของประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามีอะไรเด็ดๆ เด็ดทุกคลิปอะฝากฝากแล้วกัน ฝากเข้ามาเข้ามาดูหน่อยเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เท่านี้ก่อน เท่านี้ก่อน มีงานตัดคลิปรออยู่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch.